การปลอมแปลงหลักฐานโอนเงินหรือสลิปโอนเงินนะคะ มักจะเจอกันบ่อยๆค่ะ แต่ว่าเรานะคะก็มีวิธีตรวจสอบสลิปโอนเงินของธนาคารกสิกรไทยค่ะ ผ่านแอป kplus นะคะ ซึ่งจะตรวจสอบว่าเป็นสลิปที่มีการทำธุรกรรมจริงหรือไม่นะคะ โดยวิธีการตรวจสอบก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะสำหรับการตรวจสอบสลิปโอนเงินของธนาคารกสิกรไทยนะคะ จะสามารถตรวจเช็คได้กับสลิปที่มี คิว อาร์ Code นะคะ โดยวิธีการตรวจสอบนะคะ ก็เข้าไปที่แอป kplus ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกตรงสแกนตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาในหน้าสแกนแล้วนะคะ ให้เลือกตรงเลือกรูปภาพตรงนี้ค่ะ และก็ไปเลือกสลิปโอนเงินที่ต้องการตรวจสอบได้เลยนะคะ กดเลือกสลิป และกดต่อไปตรงนี้ค่ะ หากมีการทำธุรกรรมจริง ก็จะขึ้นรายการแบบนี้นะคะ นี่คือมีการทำธุรกรรมจริงค่ะ แต่เดี๋ยวดาจะลองใช้สลิปอีกอันหนึ่งนะคะ ลองตรวจสอบดูนะคะว่าจะเป็นสลิปจริงหรือไม่นะคะ เดี๋ยวกดตกลงตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาตรวจสอบสลิปอีกอันหนึ่งนะคะ ก็เลือกตรงสแกนเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็เลือกรูปภาพค่ะ และก็เลือกสลิปอีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นสลิปที่ไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินในแอป kplus นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ขออภัยรูปแบบ คิว อาร์ Code ไม่ถูกต้องค่ะ โอเค จากนั้นเราก็กดตกลงค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการตรวจสอบว่าสลิปโอนเงินที่เราได้รับนั้นนะคะ มีการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอป kplus หรือไม่นะคะ ก็การตรวจสอบสลิปโอนเงินนี้นะคะ ก็จะเป็นการป้องกันความเสียหายแก่ตัวเราด้วยนั่นเองค่ะ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อไปกับสาระความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆ บนมือถือค่ะ สวัสดีค่ะ